สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไทยทั้งปวงรวมเลือดเนื้อร่วมเชื้อสาย ราชทัณฑ์ต่างพร้อมน้อมใจกาย ภักดีถวายแด่แม่หลวงของปวงชน ลุสิบสองสิงหาคมอุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริกก้องธานีทวีกุศล งามพระราชจริยาวัตรจรัสกมล ไทยทุกคนน้อมศิระถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายสามารถเสงี่ยมไพศาล ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดตรัง